أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا حليم علمني من علمك ما ترضى به عني ولا تؤاخذني بما حليم خلقني بخلق الحالم وحققني بحقائق العلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Tidak
หนังสือบันไดสู่ความเข้าใจหลักศรัทธานะ หน้าที่ เก้าสิบหก นะ กล่าวالمصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين อ่า beberapa penjagaan นะ นี่ก็จะพูดถึงบรรดาสิ่งที่ต้องพึงระวังและในเรื่องฮุกมอักลีนั่นนะอะไรบ้างล่ะ ประการที่หนึ่งนั้น adalah afrad yakni satu-satu daripada segala yang wajib pada akan itu dirinya ialah yang sabit tidak ternafi sama sekali. Ada kalanya adanya dan ada kalanya sungguhnya. Ha, บรรดาสิ่งที่ต้องพึงระวังประการที่หนึ่งนั่นก็คือเมื่อเราพิจารณาลงไปในรายละเอียดนะในแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งและนะอัฟรอดนะเขาใช้คำว่าอัฟรอดอัฟรอดนั่นคืออะไรล่ะ ดูเลขหนึ่งข้างล่างนั้นคำว่าอัฟรอดนั้นหมายถึงเราพิจารณาที่ส่วนประกอบแต่ละส่วนแต่ละส่วนเลยเช่น นักเรียนชั้นเรียนหนึ่งมีสิบคน นักเรียนแต่ละคนนั้นก็เป็นอัฟรอดหนึ่งของชั้นเรียนนั้นอ่าก็เรียกอัฟรอดคือ เป็นเป็นรายคนไปเลยพิจารณาเป็นรายตัวไปเลย อัฟรอดของสิ่งที่วาญิบก็คือแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งที่เป็นสิ่งที่วาญิบอักลีนั่นเองนะ นั่นก็คือการพิจารณาไปที่แต่ละสิ่งแต่ละสิ่งไปเลยเรียกว่าอัฟรอดของสิ่งที่วาญิบนะ อ่า อ่าทีนี้อัฟรอดจากบรรดาสิ่งที่วาญิบในทางอักลีจะพบว่าตัวของสิ่งที่วาญิบในทางอักลีนั้น ก็คือสิ่งที่เป็นจริง ไม่มีการปฏิเสธในตัวของมันอย่างเด็ดขาด นะก็คือสิ่งนั้นมันจำต้องจริงและทุกๆสิ่งในอัฟรอดของสิ่งที่วาญิบในทางอาการนั้นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำต้องจริงโดยอาจจะไม่รับการไม่จริงโดยเด็ดขาด ไม่มีการปฏิเสธในตัวมันเองนะ เลขสองข้างล่างนั้น สิ่งที่เป็นวาญิบอักลีจะไม่มีคำว่าไม่โดยเด็ดขาด นั่นก็คือจะไม่รับด้านที่ปฏิเสธโดยเด็ดขาดนั่นเองนะ บางทีสิ่งนั้นก็มีและบางทีก็เป็นสิ่งที่จริงเท่านั้นนะ เพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่วาญิบในทางอาการก็เป็นมีทั้งสิ่งที่ประเภทจริงและสิ่งที่เป็นที่เป็นประเภทมีใช่ไหมล่ะดูเลขเลขสามข้างล่างนั้น สิ่งที่วาญิบอักลีแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่สิ่งที่เป็นประเภทมีและประเภทจริง สิ่งวาญิบอักลีประเภทมีอย่างเช่นซัตของอัลลอฮ์ นะเป็นสิ่งที่วาญิบอักลีซึ่งมีจริงๆนะส่วนประเภทจริงได้แก่อย่างเช่นซิฟัตกีดัมบะกอนะของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่เป็นวาญิบอักลีซึ่งจริงเท่านั้นแต่ไม่มี อ่าก็คือไม่มีที่ซัตของเรานั่นแหละนะ มันประการที่หนึ่งนะ อ่า yang kedua ประการที่สอง adalah afrad segala mustahil pada akal itu ialah dirinya sendiri itu ianya ternafi tidak sabit ha, tidak sungguh dirinya นะ ประการที่สองก็คือเมื่อเราพิจารณาที่แต่ละอัฟรอดอัฟรอดนะก็คือแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งและ ที่สิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่มุสตะฮีลในทางอาการนั้น ตัวของสิ่งที่มุสตะฮีลในทางอาการนั้นคือสิ่งที่ถูกปฏิเสธก็คือตัวมันถูกปฏิเสธอยู่แล้วนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีและเป็นสิ่งที่ไม่จริงด้วย ไม่มีแล้วก็ไม่จริงกันนะ สิ่งที่มุสตะฮีลนั้นนะ Fahamlah dan rentilah baik-baik di sini ท่านจะต้องเข้าใจตรงนี้ให้ดีๆซะก่อนนะ อ่า Fahamlah dan rentilah baik-baik di sini dahulu supaya kita sedar kata tak uh, bergaul mustahil-mustahil เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่มีความเข้าใจที่มันสับสนนะ จะได้รู้ตัวเรานั้นไม่ได้นำสิ่งที่เป็นมุสตะฮีลนั้น Masuk masuknya di dalam jumlah perkara perkara qadim ไม่เอาสิ่งที่มุสตะฮีลนั้นไปเข้าอยู่ในสิ่งที่เป็นประเภทสิ่งที่กอดีม dan baru และสิ่งที่เป็นของใหม่ อ่านะ เรา ต้องเข้าใจนิยามของมุสตะฮีลให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสับสนและเรากลับไปเอาของมุสตะฮีลนี้ นะ ไปเข้าอยู่ในประเภทของของจริงและของใหม่ อ่าของของเดิมหรือของใหม่ เดี๋ยวจะมีคนพูดว่าของที่มุสตะฮีลนั้นเป็นสิ่งที่กอดีม อ่าก็มีคนหนึ่งปฏิเสธว่ามุสตะฮีลไม่ใช่กอดีมอ้าวแสดงว่าถ้าไม่ได้กอดีมก็แสดงมุสตะฮีลก็บาฮรูละสิอ่าเดี๋ยวจะได้เข้าใจทีหลังนะ Seperti yang lagi akan datang berjarah insya-Allah, ดังเช่นที่จะได้อธิบายต่อไปข้างหน้านี้แหละนะ อ่าเรื่องมุสตะฮีลกอดีมนั่นแหละ อ่าเลขหนึ่งข้างล่างนั้น เพราะสิ่งที่มุสตะฮีลนั้นไม่อาจจัดว่าเป็นสิ่งที่กอดีม นะหรือสิ่งที่เป็นของใหม่ จะบอกว่ากอดีมก็ไม่ได้จะบอกเป็นของบารูก็ไม่ได้ของมุสตะฮีลนั้นเพราะอะไรล่ะเพราะเนื้อแท้ของสิ่งที่มุสตะฮีลนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีและไม่จริงไม่มีอีกทั้งก็ไม่จริงด้วย ไม่มีและไม่ไม่จริงนะ ยกตัวอย่างเช่นคนผิวดำคนนิโกรนั้น เราถามเขาว่าท่านขาวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือท่านจะขาวเมื่อไหร่แน่นอนว่าย่อมไม่อาจได้คำตอบเพราะการขาวของคนนิโกรนั้นไม่มีและไม่จริง ใช่ไหม เออถามคนดำว่าเมื่อท่านขาวมาแต่เมื่อไหร่นี่ <laughs> โดนถีบ <laughs> ใช่ไหม ก็คนคนดำมันไม่มีขาว การขาวของคนดำนั้นไม่มีแล้วก็ไม่จริงด้วยและจะบอกได้ยังไงล่ะว่าขาวมาเมื่อไหร่ นะมันมุสตะฮีลนั่นแหละ มุสตะฮีลไม่มีแล้วก็ไม่จริงนะ มุสตะฮีลไม่มีแล้วก็ไม่จริง แล้วจะไปบอกว่าบารูว่ากอดีมได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะข้างหน้าเดี๋ยวมีอธิบายนะเดี๋ยวค่อยพูดพอถึงถึงที่มัน นะประการที่สามyang ketiga, afrad jaiz pada akal itu ada kalanya yang sudah ada seperti kita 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 ini. แต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะเมื่อพิจารณารายละเอียดของสิ่งที่ยาอิสpada akalนั้นบางทีนั้นสิ่งนั้นมันก็มีแล้วอย่างเช่นอะไรล่ะตัวเรานี่แหละ Dan ada kalanya kalanya yang sudah berlaku seperti pecah patah หรือบางทีสิ่งนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นการหักเออการแตกการหักนะนะ อืม Dan ada kalanya yang tidak ada และบางทีสิ่งนั้นก็ยังไม่มี บางทีสิ่งสิ่งใหญ่นั้นก็ยังไม่ได้เกิดยังไม่มีขึ้นนะ อ่า ดูเลขหนึ่งข้างล่างก่อนแล้วกันนะ ที่บอกว่าสิ่งที่ไอ้บางทีมันก็มีแล้วนั่นนะเขายกตัวอย่าง ตัวเรานั้น เลขหนึ่งข้างล่างนั้นตัวเราขณะนี้มีอยู่เพราะเราได้สร้างขึ้นทำให้เรามีขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีตัวเรา เรียกตัวเราว่าเป็นมุมกินประเภทมายุดบาดาดัมก็คือเป็นมุมกิน ที่มีขึ้นหลังจากที่เมื่อก่อนมันไม่มีนั่นแหละนะ อ่าหรือเราจะเรียกได้สั้นๆให้ให้เข้าใจง่ายว่ามันเป็นสิ่งที่เพิ่งจะมีขึ้นมานั่นแหละ อ่าทีนี้บางสิ่งบางอย่างมุมกินบางอย่างมันก็ได้ ได้เกิดขึ้นแล้ว berlaku sudah berlaku อ่าอะไรล่ะยกตัวอย่างการแตกหรือการหักเลขสองข้างล่างนั้น เช่นเราไปเจอกิ่งไม้หักซึ่งการหักนั้นมันเกิดขึ้นแล้วการหักนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เดิมที่มันยังไม่หักเรียกว่ามุมกินอ่า มุตยัดดิดบะดาอาดัมนั่นก็คือมุมกินประเภทที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อก่อนนั้นมันยังไม่เกิดนั่นแหละนะ อ่า Dan ada kalanya yang tidak ada dan tidak berlaku lagi lagi และบางทีนั้นมุมกินนั้นมันก็ยังไม่มีหรือมันยังไม่ไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเอง อ่า Seperti buah kayu yang belum jadi อย่างเช่นลูกของผลไม้ที่มันยังไม่ได้ออกผลนั่นแหละ อ่า belum jadi lagi Dan pecah patah pecah patah นะตรงนั้นไม่ใช่ปานเนาะแก่นะจากตัวนูนเป็นตัวตา patah ไม่ใช่ปานเนาะ Dan pecah patah และการแตกการหัก bagi sesuatu yang belum berlaku lagi ต่อสิ่งหนึ่งซึ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนั้นอ่า อ่าเลขหนึ่งข้างล่างนั้น เลขหนึ่งข้างล่างนั้นคือที่เขายกตัวอย่างว่าบางอย่างที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นลูกของผลไม้ที่ยังไม่ออกลูก คือดูเลขหนึ่งข้างล่างก็คือผลไม้ที่ยังไม่ออกมาจากต้นของมันนั้นเป็นสิ่งที่ไอ้ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีโดยต่อไปมันจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เท่าๆกันนะถ้าอัลเลาะห์ทรงกำหนดไว้ว่าต่อไปต้นไม้นั้นจะออกผลดังนั้น ผลไม้นั้นก็จะเป็นมุมกินที่ต่อไปจะเกิดขึ้นเรียกว่ามุมกินประเภทสยูยัต ก็คือมุมกินประเภทที่ต่อไปเราจะสร้างขึ้นนั่นเอง ทีนี้ ในขณะแต่ในขณะนี้ผลไม้นั้นเป็นสิ่งที่ยัง ที่ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานั่นเอง ทีนี้เขายกตัวอย่างหรือบางสิ่งบางอย่างที่ต่อไปมันจะเกิดขึ้นจะจริงขึ้นอย่างเช่นการแตกการหักอันนี้เป็นมุมกินประเภทจริงแล้ว นะ ดูเลขสองข้างล่างนั้นยกตัวอย่างเช่นแก้วใบหนึ่งซึ่งวางอยู่เฉยๆยังไม่แตก แต่แก้วใบนี้ต่อไปจะแตกก็ได้หรือไม่แตกก็ได้มันเป็นไปได้สองทางใช่ไหมล่ะ แต่ขณะนี้การแตกนั้นยังไม่เกิดขึ้นการแตกของแก้วใบนั้นนะเรียกว่าสิ่งที่ที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเอง อ่าทีนี้มาดูข้างล่างนั้น จากที่เราอ่านผ่านมาเรามาแบ่งประเภทของมุมกินนะ ตามทัศนะของอุลามะอุซุลุดดินคำว่ายาอิสอักลีกับคำว่ามุมกินหมายถึงสิ่งเดียวกันนะ เรียกว่าคำที่มุรอดิฟก็คือคำที่ ออกคือเป็นคำที่เรียกต่างกันแต่หมายถึงสิ่งเดียวกันเขาเรียกมุรอดิฟซึ่งหมายถึงสิ่งที่ได้ที่รับได้ทั้งสองด้านระหว่างมีหรือไม่มีเมื่อสิ่งยาอิสนั้นเป็นสิ่งประเภทมีหรือระหว่างการจริง หรือไม่จริงก็คือรับได้สองด้านถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นยาอิสประเภทจริงนั้นนะ อ่าทีนี้นะมุมกินก็สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ ใหญ่ๆก็แล้วมุมกินประเภทมี ได้แก่บรรดาสิ่งถูกสร้างทั้งหลายซึ่งรับทั้งด้านที่มีหรือด้านที่ไม่มีได้เท่ากันแต่ต้องเป็นคนในช่วงเวลานะ ซิฟัตกุดรัตและซิฟัตอิรอดัตของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะตะโลหมายถึงจะทำหน้าที่เลยนะหรือเข้าไปปฏิบัติหน้าที่กับทุกสิ่งที่เป็นมุมกิน นะซิฟัตกุดรัตกับอิรอดัตของเรานั้นจะตะโลกับมุมกินทั้งหมดโดยซิฟัตอิรอดัตนั้นจะทำหน้าที่คือจะตักซิสโรเจาะจงเอาไว้ตั้งแต่อาซาลีส่วนซิฟัตกุดรัตนั้นจะทำหน้าที่สร้างนะสร้างเงางาดอและภาษามาลายูนะ ทำให้เกิดขึ้น นะ คือทำให้มีขึ้นหลังจากที่ไม่มีมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งก็ของหน้าที่กุดรัตก็คือมาเนียดอก็คือทำลาย ก็คือทำให้ไม่มีหลังจากที่มีอยู่นั่นแหละ ทีนี้มุมกินประเภทมีก็แบ่งออกเป็นสี่ประเภทสี่ชนิดอีก นะอันที่หนึ่งคือมุมกินที่มีหลังจากที่เคยไม่มีมาก่อน เรียกว่ามุมกินเมายูดบาดาอาดัมก็คือ เดิมทีนั้นมันไม่มีต่อมามันมีขึ้นมาแสดงว่าถูกทำให้ จากที่ไม่มีให้กลายเป็นมีขึ้นมาเช่นอะไรล่ะตัวเรานี้ตอนนี้มีโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่มี นะ ก่อนหน้านี้พ่อกับแม่เรายังไม่แต่งงานกันนะตัวเราก็ยังไม่ได้ถือกำเนิดนะตอนนั้นตอนนั้นตัวเรายังไม่มีแต่ตอนนี้ล่ะตอนนี้เราทำให้จากไม่มีนั้นให้มีขึ้นมานะ เรียกว่ามึงอาดอแล้วนะ ต่อไปประเภทที่สองคือมุมกินที่ไม่มีหลังจากที่เคยมีอยู่คือเดิมทีนั้นมันมีอยู่นะแต่ว่าต่อมามันกลายเป็นไม่มีเขาเรียกมุมกินมะดุมบะดาวุยุดนะก็คือ ยกตัวอย่างเช่นคนรุ่นก่อนบรรพบุรุษของเรานั้นปู่ย่าตายายอะไรของเราที่เสียชีวิตไปแล้วนั้น แต่ก่อนเคยมีแต่ตอนนี้ท่านได้ตายไปแล้วนะซึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นการมาเนียดอคือทำให้สิ่งที่มีอยู่นั้นให้กลายเป็นไม่มีนั่นเอง อ่าอัลลอฮ์มาเนียดอแล้วมุมกินนั้นนะ อ่าต่อไปประเภทที่สามได้แก่มุมกินที่ต่อไปอัลลอฮ์จะสร้างให้มีขึ้นมาเรียกว่ามุมกินซายุยัต นะเช่นลูกของเราที่เรากำหนดไว้แล้วตั้งแต่อาซาลีนั้นแล้วว่าจะสร้างขึ้นนั้นเมื่อถึงเวลาที่เราทรงกำหนดไว้ลูกของเราก็จะถูกสร้างขึ้นมานั่นเองเรียกมุมกินประเภทที่ต่อไปเราจะสร้างขึ้นว่ามุมกินซายุยัต ประเภทที่สี่มุมกินที่เราทรงรู้ว่าพระองค์จะไม่ทรงสร้าง อัลลอฮ์อยู่ในคืออัลลอฮ์รู้แต่อาซาลีแล้วว่าจะไม่สร้างสิ่งนี้นะเขาเรียกว่ามุมกินอาลิมัลลอฮุอันนะฮูลัมยูจัดนะก็คือ มุมกินที่เรารู้แล้วว่าพระองค์จะไม่ทรงสร้างมุมกินนี้ยกตัวอย่างเช่นลูกของคนที่เป็นหมันนั่นแหละ เราทรงรู้อยู่แล้วว่าพระองค์จะไม่สร้างนะตั้งแต่อาซาลีนั้นว่าลูกของคนนี้เราจะไม่สร้างแต่อาซาลี นะ ลูกของคนที่เป็นหมันก็เป็นมุมกินด้วยนะก็คือเป็นมุมกินประเภทมีแต่ว่าไม่มีนั่นเอง นะ ไม่มี มุมกินประเภทมีแต่ไม่มีก็เรียกมะดุมไม่มี นะ มะดุม มะดุมแสดงว่า ไม่มีแล้วก็ไม่จริงนะ ลูกของคนเป็นหมันมีไหม จริงไหม ไม่จริงนะไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่จริง แต่ว่า รับการมีไหม รับการมีแต่ถ้ามุสตะฮิลล่ะ มุสตะฮิลไม่มีและไม่จริงไม่รับการมีไม่รับการจริงใช่ไหมล่ะอ่านั่นแหละมันต่างกันตรงนั้นนะ เออหมายความว่าลูกของคนเป็นหมันนั้นเป็นสิ่งประเภทมีแต่ว่ามันไม่มีแต่ว่ามันรับนะการมีถ้าเราจะสร้างนะได้ไหมได้นะเราจะสร้างก็ได้ อ่าทีนี้มุมกินประเภทที่สองเขาเรียกมุมกินประเภทจริงเขาเรียกมุมมุมกินซูบูตี ได้แก่สิ่งทั้งหลายที่รับได้ทั้งสองทาง ทางด้านจริงและด้านไม่จริงนี่ก็พูดด้านจริงด้านด้านไม่จริงเพราะเป็นสิ่งประเภทจริงใช่ไหมล่ะก่อนหน้านี้เราพูดด้านมีด้านไม่มีเพราะเป็นสิ่งประเภทมีนั่นนี่สิ่งประเภทจริงแล้ว ก็คือมุมกินนี้รับได้สองทางคือรับได้ด้านจริงและไม่จริงแต่ต้องเป็นคนละในช่วงเวลานะ ซิฟัตกุดรัตและซิฟัตอิรอดัตจะตะโลกับมุมกินประเภทนี้ด้วยเช่นกันด้วยความหมายที่ว่ามาลากูกัน ซิฟัตกุดรัตนั้นตะโลด้วยความหมายมาลากูกันก็คือทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง ทำให้มันอุบัติขึ้น มุมกินประเภทจริงนั้นตัวของมันไม่มีเป็นสิ่งเราเข้าใจเรียกว่าอัมรุอิติบารีเป็นสิ่งที่เราเข้าใจตัวมันไม่มีเป็นเพียงสิ่งที่จริง อัมรุอิติบารีนั้นเป็นสิ่งเราเข้าใจในหัวสมองของเราแต่ตัวมันไม่มี อ่านะ แบ่งอัมรุอิติบารีออกเป็นสองประเภทอีกนะประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าประเภทอิคติรออี คือภาพที่เราได้มโนภาพขึ้นในจิตใจเราซึ่งเราสร้างขึ้นในจิตใจของเรานั้นนะเป็นมัคโลกนะ อ่า เรียกว่านะเป็นสิ่งที่เมายูดฟิซินีนะก็คือมีอยู่ในใจเท่านั้นแต่ไม่ได้ไม่มีออกมาข้างนอกจิตใจนะนั่นก็เรียก เป็นมุมกินอิคติรออีเออเป็นอัมรุอิติบารีอัมรุอิติบารีประเภทอิคติรออี นะสิ่งที่เรียกก็สิ่งที่จินตนาการขึ้นในสมองนั่นแหละนะ สองมุมกินเอ่อไม่ใช่อัมรุอิติบารีประเภท อิงติซาอี นะประเภทอิงติซาอีนี้ นะเป็นมุมกินประเภทจริงอันหนึ่ง ไม่นะเป็นความเข้าใจ นะเช่นการแตก หรือคือวัตถุนั้นแยกออกออกเป็นชิ้นๆหรือว่าการหัก นะจากเดิมเป็นท่อนยาวๆหักออกเป็นสองท่อนนะหรือรูรูคือการที่เราเข้าใจว่ามีช่องว่างอยู่ นะแต่รูนั้นไม่มีนะรูนั้นเป็นเพียงความจริงเท่านั้นเป็นเป็นอัมรุติบารีประเภทอิงติซาอีนะ อ่าสรุปอิคติรออีนั้นก็คือสิ่งที่เรา นะจินตนาการอะไรก็ขึ้นในสมองนะส่วนอิงติซาอีนั้นก็คือ สิ่งที่เราเข้าใจนะ สิ่งที่เราเข้าใจเป็นความเข้าใจ อ่าทีนี้มุมกินอีกประเภทหนึ่งคือการกระทำทั้งหลายนับเป็นส่วนหนึ่งของอัมรุติบารีเหมือนกันนะการกระทำทั้งหลายนี้นะ ซึ่งเป็นเพียงความเข้าใจแต่การกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มี ได้แก่การนิ่งการกระดิกนั่นแหละนะ การนิ่งการกระดิกนี่มีคิลาฟนะถ้าตามทัศนะที่มุตมัดนะที่เรายึดถือนั่นก็คือ ของเอ่อจะถือว่าเป็นสิ่งที่จริงเท่านั้นแต่ไม่มีนะการนิ่งการกระดิก นะ การกระทำแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ แบ่งออกประเภทการกระทำที่เราเจตนาทำเองก็เรียกประเภทอิคติยารีเช่นเราเอามีดตัดเชือกนะหรือเอามือไปปิดประตู นะเท้าเราเดินเหล่านี้เป็นการกระทำที่เราเลือกเฟ้นเองเขาเรียกการกระทำที่เราเจตนาทำเองเขาเรียกการกระทำประเภทอิคติยารี อีกการการกระทำอีกประเภทนึงก็คือการกระทำที่เราถูกบังคับนะเขาเรียกอิตติรอรี อย่างเช่นเราขึ้นต้นไม้น้ำตกลงมานี่ถามว่าไม่ใช่เราตั้งใจกระโดดไม่ใช่เราตั้งใจทำให้ตกนะมันตกลงมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราไม่ได้เจตนาจะตกเราตกลงมาเองนี่ก็เรียกประเภทอิตติรอรี การกระทำทั้งหลายหรือการนิ่งการกระดิกนั้นทั้งหมดเป็นอัมรุนอิบารีคือเป็นมุมกินประเภทจริงเท่านั้น สิ่งความสำคัญตรงนี้ที่เราพูดถึงนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้นั้นสิฟัตกุดรัตและสิฟัตอิรัตของเราก็จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เช่นกันก็คือไปตะลุนั่นแหละ นะคืออัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ตั้งแต่อาซาลีและด้วยสิฟัตอะไรอิรอดัตก็ตักซิสไว้ตั้งแต่อาซาลีและว่าจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นเวลานั้นเวลานี้นะ ต่อมาสิฟัตกุดรัตก็จะทำให้เกิดขึ้นให้มันดำเนินไปยกตัวอย่างเช่นรูจมูกของเรานี้ รูจมูกเป็นสิ่งที่ไม่มีเป็นเพียงความจริงที่เราเข้าใจเท่านั้นเป็นรูจมูกแสดงว่ารูจมูกเป็นอัมรุนติบารีใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่มีคืออะไรคือเนื้อจมูกปีกจมูกนะ ที่เราสร้างขึ้นด้วยสิฟัตกุดรัตนั่นแหละนะ รูจมูกนั้นไม่ไม่มีแต่จริง ปีกจมูกนั้นมีนะ อ่าสิฟัตกุดรัตได้สร้างจมูกขึ้น แต่รูจมูกนั้นเป็นสิ่งที่จริงเราไม่ได้สร้างนะ เราไม่ได้สร้าง แต่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ว่าให้รูจมูกมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่อาซาลี แสดงว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้วให้รูจมูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่เวลาสร้างอัลลอฮ์สร้างจมูกไม่ได้สร้างรูจมูกนะ เข้าใจนะ อืม อ่าอัลลอฮ์กำหนดไว้ตั้งแต่อาซาลีแล้วว่าจะต้องให้รูจมูกมีความกว้างความลึกความยาวเท่าไหร่ซึ่งทั้งหมดเนี้ยความกว้างความลึกความยาวนี่เป็นสิ่งที่มันไม่มีหรอกนะ แต่ที่มีคืออะไรล่ะก็คือเนื้อจมูกตัวจมูกนั่นแหละที่มีส่วนที่เป็นเนื้อที่เราจับต้องได้ทำได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นความยาวความลึก ความกว้างของจมูกนั้นเป็นสิ่งที่เราทรงตักซิสทรงเจาะจงไว้กำหนดไว้ด้วยซิฟัตอิรอดัต ไว้ตั้งแต่อาซาลีนนว่าจะให้กว้างให้ลึกให้ยาวเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่นั้น เมื่อถึงเวลาเราก็ทรงสร้างจมูกนะคือสร้างเนื้อจมูกขึ้นมาแต่ว่ารูนั้นคือสิ่งที่เราทรงประสงค์ให้เกิดขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นตามที่พระองค์ทรงกำหนดไว้นั่นแหละนะแต่พระองค์ไม่ได้สร้างนะรูจมูกนะเราทรงสร้างจมูกไม่ได้สร้างรูจมูกเข้าใจนะ ส่วนการกระทำอย่างเช่นการเดินนั้นก็เป็นความเข้าใจแต่ไม่มีเหมือนกัน นะสิ่งที่มีคืออะไรล่ะคือขาของเรานะการเดินนะเป็นอัมรุนิบารีคือความเข้าใจจากการที่เรายกขาของเราขึ้นการยกขาขึ้นนั้นเป็นการอุสฮอของเราพร้อมกับกุดรัตของอัลลอฮ์ การเดินนั้นไม่มีแต่เป็นสิ่งที่จริงที่เราทรงทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง กุดรัตของเราทำให้ขายกขึ้นใช่ไหมล่ะ ให้ให้ขาเราก้าวเดินนั้นการ การเดินมีไหมไม่มีเป็นอัมรุอิติบารีแต่ที่มีล่ะคือขา และสิ่งที่ทำให้ขาก้าวเดินไปคืออะไรกุดรัตเลยกับกุดรัตของอัลลอฮ์นั่นเอง แต่ว่า ผ่านตัวเราเขาเรียกว่าตัวเราเป็นผู้อุสฮอ นะเข้าใจนะจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นมุมกินนั้นนะซิฟัตกุดรัตและอิรอดัตจะทำการตะลุก็คือเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ทั้งปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด การที่เราเข้าใจว่ามุมกินมีกี่ประเภทจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่ในความประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาที่เราทรงสร้างหรือให้เป็นไปทั้งสิ้นนะ อ่านี่ดูใน ดูในที่ตีกรอบไว้พูดถึงเรื่องรูจมูกนั่นแหละ รูจมูกเป็นสิ่งที่ไม่มีเป็นความจริงที่เราเข้าใจเท่านั้นแต่สิ่งที่มีคือเนื้อจมูกอัลเลาะห์ทรงสร้างจมูกด้วยซิฟัตกุดรัตและพระองค์ทรงเจาะจงให้จมูกมีรู ด้วยซิฟัตอิรอดัต อ่าจมูกจึงเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นส่วนรูจมูกนั้นเกิดขึ้นตามความประสงค์ของพระองค์แต่พระองค์ไม่ได้สร้างรูจมูกเหมือนเรา เรากินโดนัทลูกหนึ่งอะ คนทำโดนัทมันทำรูไหม <laughs> คนทำโดนัททำรูไหม คนทำโดนัทไม่ได้ทำรูคนทำโดนัทปั้นขนมโดนัทหรอกใช่ไหม ปั้นด้วยแป้ง ไม่ได้ปั้นรูแต่ว่า ใช่ไหม <laughs> อ่านะพูดเปรียบเทียบดูนะอันนี้ภาพสรุปนะมุมกินนั้นแบ่งออกเป็นมุมกินประเภทวูยูดีและซูบูตีนะ มุมกินวูยูดีนั้นก็แบ่งออกเป็นสี่ประเภทมายูดบาดาอาดัมมะดูมบาดาวูยูดนะและมุมกินสยุยัตมุมกินอาลิมัลลอฮุลัมยูยัตอธิบายไปหมดแล้วนะ ซูบูตีล่ะซูบูตีก็แบ่งเป็นอัมรุติบารีนะ และฟารบัวตันจริงๆฟารบัวตันนั้นก็เป็นอัมรุอิติบารีนั่นแหละเหมือนกัน อ่าทีนี้อัมรุติบารีนี้ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทอีกก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้า อ่า sudah berlaku ครับ lagi akan berlaku นั่นแหละนะ อ่ะไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะข้างล่างนั้นอธิบายไปหมดแล้วนั่นเป็นภาพสรุป อ่าทีนี้ตรงนี้อธิบายเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆความแตกต่างของมักลุกและมุมกินนะ มักลุกนั่นคือสิ่งที่ถูกสร้างและมีแล้วนะมักลุกนะ ก็คือเวลาเราพิจารณาของบารูอย่างที่เคยพูดให้ฟังนะบารูเรื่องของฮาดิสของใหม่นั้น มักลุกนะแล้วก็มุมกินนั้น สิ่งเหล่านี้นั้นมันทับซ้อนกันอยู่อายาอิสอีกอย่างหนึ่งทับซ้อนกันอยู่มันขึ้นอยู่ว่าเราพิจารณาในแง่ไหนนะถ้ามักลุกนั้นเราพิจารณาในแง่ที่มันถูกสร้าง มักลุกคือถูกสร้างผู้สร้างคือคอลิกนะเพราะฉะนั้นมักลุกนั่นคือสิ่งที่ถูกสร้างซึ่งถูกสร้างแล้วให้มีแล้วนะเรียกมักลุกส่วนมุมกินล่ะมุมกินนั่นคือสิ่งที่รับนะสองด้านคือการมีหรือการไม่มีและการจริงหรือการไม่จริงรับได้สองด้านเท่ากัน นะ จะทำให้เพราะฉะนั้นมุมกินเนี่ยมันจะกินความหมายที่ครอบคลุม ทั้งสิ่งที่มีแล้วหรือเรียกมุมกินเมายุดบาดาดำได้แก่สิ่งที่ถูกสร้างมาแล้วเช่นตัวเรานี้และสิ่งที่ยังไม่ได้สร้างขึ้นมา เนี่ยเรียกว่ามุมกินไซยุยัตเช่นลูกของเราที่จะไปจะกำเนิดขึ้นมานั่นแหละ อ่านี่มุมกินก็จะกินไปด้วยและสิ่งที่เคยมีแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนั่นก็เข้าในมุมกินเหมือนกันก็คือมุมกินมาดุมบาดาบะดาวุญูดนั่นแหละอย่างเช่นบรรพบุรุษของเราเสียไปแล้วอันนั้นก็มุมกินก็เข้าด้วยและสิ่งที่เราทรงรู้ว่าจะไม่สร้างขึ้นมาเช่นเขาเรียกมุมกินอาลิมันลอฮุลัมยูยัดก็คือลูกของคนที่เป็นหมันที่อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าพระองค์จะไม่ทรงสร้างขึ้นมานั่นแหละเพราะฉะนั้นคำว่ามุมกินนั้นมันจะกินความหมายที่กว้างกว่ากับคำว่ามักลุกนะ เข้าใจนะตรงนั้นนะ ไปอยู่ตรงไหนนั่น โอ้ยังเสียได้นะ อ่ะเท่านั้นก่อนนะดังนั้นนะ วัลลอฮุอะลัม ขึ้นคราวหน้าขึ้นหน้าร้อยหกนะ